สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ตรงกับวันที่1พฤษภาคมพุทธศักราช 2565 ตรงกับวันแรงงานนะครับซึ่งวันนี้ มันเป็นวันอาทิตย์พรุ่งนี้น่าจะเป็นวันหยุดชดเชยให้กับพี่น้องแรงงานกันทั่วประเทศนะครับแต่พี่น้องชาวเกษตรกรไม่ว่าจะปลูกข้าวปลูกพืชไร่ปลูกสวนอย่างสวนที่เห็นอยู่ด้านหลังผมคือสวนโกโก้นะครับอาจจะไม่หยุด นะครับเพราะชาวไร่ชาวสวนจะไม่มีวันหยุดจะไม่เหมือนพี่น้องผู้ใช้แรงงานนะครับเขาก็จะมีวันแรงงานปีละครั้งนะครับทราบว่าปีนี้ จะเรียกร้องกัน400กว่าบาท ต่อค่าแรง1วันนะครับก็ ขอให้ได้นะครับแต่ทีนี้ผมจะพาลงดูแปลงนี้ทั้งหมด5ไร่อำเภอปากช่อง ตำบลหมูสีเขาใหญ่นะครับซึ่งโกโก้1ปีกับ1เดือนกว่าๆถือว่าโอเคแล้วบางต้นพร้อมที่จะติดดอกออกผลแล้วตามผมมาครับคุณผู้ชมครับ แลโกโก้ ช่วงที่จะเริ่มติดดอกออกผล นะครับว่าช่วงนี้ มันจะติดดอกออกผลแล้ว นะครับ เราก็ต้องดูแลเขา ดีหน่อย นะครับแล้วก็หมั่นเอาใจใส่ แล้วก็ มันแต่งกิ่ง นะครับเพื่อจะให้แสงเนี่ยมันเข้าทุกทิศทุกทางถ้ามันโปร่งถ้ามันโล่งแต่ไม่ต้องเอาออกมากนะครับเอาออกก็แค่เราคิดว่ามันน่าจะเพียงพอในการที่มันจะปรุงอาหารได้ ช่วงที่เขาติดลูกนี่ก็ไม่ควรเอาออกมาก นะครับควรเลือกเอาออกที่นิดหน่อยพอ นะครับถือว่าสมบูรณ์ไหมต้นนี้ชอบไหม ชอบนะครับคุณผู้ชมชอบลักษณะอย่างนี้ผมชอบอยู่ นะครับกิ่งก้านมันก็ใหญ่ดี กิ่งใหญ่ก้านใหญ่ ก็หมายถึงว่ามันสมบูรณ์มันพร้อมที่จะติดดอกออกผลต้นนี้มีประมาณกี่กิ่งโอ้เยอะเลย20-30 กิ่งไม่ต้องเอากิ่งเลยเยอะหรอกเอากิ่งแล้วสัก3 ลูก4 ลูกนี่ก็40-50 ลูกแล้วต้นหนึ่งนะ
ต้นใหญ่มันออก
โอเคมันอยู่ที่ว่าเราจะ
จะเอา
เอาหรือไม่เอาอยู่ที่พรไม่ใช่ว่าอยู่ที่
<laughs> ครับครับ
ต้นไม้แล้ว
ครับครับ
ตอนนี้ไม่อยู่ที่โกโก้นะครับมัน
ตอนนี้ผมเอาครับต้นเท่านี้เอา
ถ้าเราจะเอาลูกต้นอย่างนี้ก็ไม่ควรเกินสัก 4-5 ลูก
ครับครับ
เพราะว่ามันยังเล็กอยู่
ครับ
ลักษณะของความสมบูรณ์นี่ใบใหญ่นี่คือลักษณะของความสมบูรณ์
ครับ
นะครับสมบูรณ์ดีมาก นะครับกิ่งก็เยอะ
ครับ
กิ่งเยอะเท่าไหร่ก็ ออกดอกออกผลเยอะ
เนี่ยครับอันนั้นครับก็สมบูรณ์เลย
ครับ
จะออกลูกแล้วมีบางต้นลูกสีแดงใช่ไหม
ครับ
ม่วง
สีอะไรไม่เป็นไรไม่มีปัญหา
ครับ
นะครับขอให้มันออกมาเถอะ โอเค นี่คือลักษณะของต้นที่สมบูรณ์ นะครับมันก็จะให้ติดดอกอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะดอกเยอะ ดอกเยอะมากๆเลยเห็นไหม ดอกเริ่มเยอะแล้วแต่โกโก้ปีแรกๆนี่เราจะเอาไว้บ้างก็ได้ หรือจะไม่เอาไว้ก็ได้หรือจะเอาไว้ทั้งหมดก็ได้อยู่ที่เราขอให้ เกษตรกร นะครับ ก็อยากจะให้ มันดูแล มันติดตาม นะครับแล้วก็มันดูความเจริญเติบโตของเขาอ่ะ นะครับเพื่อเราจะได้รู้ว่าเอ๊ะมันเยอะไปหรือเปล่า นะครับติดลูกอย่างเงี้ย มันเยอะไปไหม ถ้าเยอะไป ความสมบูรณ์มันก็จะไม่ดีพอคุณภาพมันก็จะไม่ได้ นะครับเพราะโกโก้มันยังเล็กอยู่ โกโก้แปลงนี้อายุเพียงแต่ปีกับอีก1 เดือนกว่าๆเท่านั้นเอง นะครับอายุเขายังน้อยอยู่ การเจริญเติบโต ต้นมันยังไม่สมบูรณ์เพียงพอ มันยังไม่พร้อมอ่ะเหมือนกับเด็ก มีลูกเร็วนะครับมันก็ไม่โอเคก็เหมือนกันมันก็น่าจะอายุมันก็น่าจะได้มากกว่านี้น่าจะสักปีกว่าๆหรือ2 ปีนะครับก็จะดี เกษตรกรที่ดูอยู่นะครับถ้ามันติดลูกเร็ว เราก็เอาไว้อยากจะเอาไว้ดูก็เอาไว้อยู่ได้แต่ไม่ควรเอาไว้เยอะ นะครับแล้วแต่งกิ่งเวลาไหน นะครับก็ถ้าเราจะแต่งก็ได้ แต่งเพื่ออะไร แต่งไม่ให้มัน กิ่งเยอะไปเยอะจนเกินไป เลือกกิ่งสวยๆไว้ สมมติว่ากิ่งนี้ ถ้าเราจะให้มันติดลูกมันก็น่าจะมีสัก 3-4 ลูก ที่มันแยกๆออกมามันไม่สมบูรณ์แล้วก็ใช้วิธีตัดทิ้งซะ ตัดออกนะฮะตัดออกแค่นี้ นะครับมันก็จะไม่เปลืองปุ๋ย นะครับอย่างกิ่งนี้จะเอาไว้ก็ได้หรือจะเอาออกก็ได้แต่ ผมเลือกที่จะเอาไว้ ผมก็จะเอาไว้นะครับเพื่อจะให้เกษตรกรหรือสมาชิกได้เรียนรู้กัน นะครับถ้ากิ่งมันเยอะค่อยเอาออกกิ่งน้อยเราก็เอาไว้แค่นั้นแหละไม่ยาก นะครับ เพราะกิ่งพวกนี้มันไม่สามารถที่จะติดลูกถึงติดมันก็ ลูกก็จะไม่โต นะครับ โอเค จะไม่เอาขึ้นไปนู่น ถ้าติดลูกต้องเอา13 3 21
ต้องเปลี่ยนปุ๋ยใช่ไหมครับ
ต้องเปลี่ยนปุ๋ย25 7คือเราต้องใส่ต้นอย่างนั้น
ต้นอย่างนี้
ใช่ต้นเล็กๆอ่ะมันจะออกใบอ่อน
คือว่าเร่งให้เจริญเติบโตไปก่อน
เพื่อให้เจริญเติบโตต้นกับใบ
ครับ
แต่ถ้าจะเอาลูกปุ๊บเปลี่ยนสูตรปุ๋ยทันทีเอาตัวท้ายสูง
อันนี้ก็บอกไปเล็กใช่ไหมบอกไปเล็ก
เดี๋ยวเอาตัวเล็กมาก่อน
ผม 25.7ใส่ไปแล้วพรุ่งนี้
ใช่
แต่ตอนนี้มีปัญหาบางต้นมันต้นยังเล็กแล้วผมว่าพรุ่งนี้ผมว่างผมจะมาทำสแลน รีบเอาสแลนออก มันก็เลยไม่โต
ครับ
เนี่ยผม อันนี้ถ้าให้ผมเดาอาการนะ
เชื้อรา
อาจจะเกี่ยวอาจจะผมว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องพ่นยา
ขอบใบไหม้เชื้อราทำลายระบบรากไม่เกี่ยวกับหญ้าหรอก
ไม่เกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่เกี่ยว
อันนี้ก็พ่นตัว999
ก็เอา999ฉีดเลย
พ่นไปแล้วครับ
เราดึงใบแห้งออกเลย
ครับ
เอามือลูดออกเลยก็ได้ ไม่ต้องไปนั่นมัน เก็บภาพตรงนั้นเลย ดึงออกให้หมดเลยครับ ใส่ใบพัด สัก 3-4 กำมือ5 กำมือเลย
ครับครับครับ
มีอยู่นะที่นี่นะ
มีครับมี
ใส่เลยเอามาใส่เลย
ครับครับ
สำคัญมาก ตัวนั้นน่ะสวยพัน
นะครับ
นั่นน่ะสวย
ผม เก็บใบออกมากเลย
เก็บใบออกบ้างมันจะได้ไม่เปลืองปุ๋ย ดูพิษณุโลกให้หน่อย
คือแม่มันก็ โอเคนะโผล่ประมาณ 60% แล้ว
ครับแต่ว่ามัน
ไม่
บางต้นมันต้องพา
ดูยอดให้หน่อยผมจะได้
ก็เลยผมก็ต้องทำอะไรใหม่
ใช่แต่ก็ยังไม่พอ
ยอด
เพราะว่าต้นในใบหลักมันผุ
มันมีเขาทวงมาเม็ดแห้งอยู่ 17 กิโลถูกต้อง
พอมันผุเสร็จแล้วก็ดึงออก แล้วอีกอย่างเขาก็ยังไม่เป็นเท่าไหร่ไง คนที่ดูแลมีพี่ธงไงพี่ธงไม่รู้ว่าต่อพี่ธงก็ออก
ใครเป็นคนดูแลอยู่แถวพิโลก
ใช่อยู่นี่
ไปลึกๆเลย ใช่ ก็เลยผมก็เลยต้องมาฝึกใหม่
แล้วผ่านไปทางคุณนายเลยใช่ไหม
พา
อ๋อ
ต้องมาพาทำพาดูน้อง
โอเค
ยังไงใส่ปุ๋ยยังไง
เข้าใจละอย่างนั้นของคุณชาติไม่มีปัญหาเดี๋ยวผมเคลียร์พิโลกก่อนโอเคครับ
เลยต้องมาฝึกใหม่หมดเลย นี่ผมมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ยมา สามคืนแล้ว2 คืน 3 คืนนี้แล้วเนี่ย ยังไม่รู้จะ
นี่มันจะมีปัญหา นะครับเราก็ใช้ที่เด็ดออกก็ได้ ไม่ต้องไปเปลืองยา ต้องไปเปลืองยา นะครับเด็ดออก นะครับใช้ยามือนี่แหละ เด็ดออกนะครับ ต้นที่มันสวยมันก็สวยอยู่นะ สวยสมบูรณ์ดีด้วย เงี้ยหน้าไว้ หน้าให้มันติดลูกกับพร
ครับครับพ่นแล้ว
ต้นอย่างเงี้ย
ครับ
บังคับให้ติดลูกได้เลย
ครับ
เริ่มออกดอกแล้วดิ
ผมพ่นแล้วครับ
พ่นแล้วนะ
พ่นแล้ว
โอเค
พ่นได้2 วัน
อ๋อเพิ่งพ่น
อันนี้ยังไง
นั่นแหละใช้วิธีเด็ดอย่างนั้นแหละ
มันลอกคราบไปแล้วนี่ มันก็จัน ลอกคราบไปแล้วนี่
จริงๆเนี่ยผมว่ามันมีปัญหาเรื่องเชื้อรากับแดด รีบเอาสแลนออกเลย
ปลูกแซมเลย
ครับครับ
ปลูกแซมขึ้น
แต่ผมจะต้องไปแล้วก็กลับมาอีกทีน่าจะวันที่5ผมเอามาเพิ่ม ปลูกแซมเยอะ
ปลูกแซม ก็ท้ายๆดีนะถือว่าสวย
อย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ได้มีปัญหาหรอกแต่ว่าอากาศร้อนแล้วรีบเอาออกไง
ครับ ครับ
ก็เลยโตช้า ถ้าเทียบกันกับ บัวใหญ่ผมก็พอๆกันนะ
ครับพอๆกัน
แต่ที่นี่บางต้นต้นใหญ่กว่าบัวใหญ่
ครับ
ปลูกเสร็จแล้ว ยังไม่มีไม้ไผ่ซ่อมก็เลยดึงออกเลย
อืม
แต่พรุ่งนี้ผมจะมาใส่ตีสแลนกลับคืน มันร้อน
ก็มันเป็นช่วงหน้าฝนแล้วล่ะมันก็จะน่าจะเบาลงได้แหละ
ครับ
ไม่น่าจะเท่าไหร่
การใส่ปุ๋ยการดูแลเนี่ยเพราะว่า ผมก็ต้องมาฝึกใหม่
ปัญหาเชื้อรา
แต่ปัญหาแค่นี้พูดถึงมันยังแก้ไขทันอยู่
ทาน
น่าจะ
ต้นสวยก็สวยต้นโอเค สวยก็สวยมากเลยแหละ
แต่ถ้าเทียบกับคราวที่แล้วที่ผมมาคราวที่แล้วสวยกว่านี้
อืม
003ถ้าพ่นเยอะก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ ไม่
ครับแต่ถ้า999ถ้าพ่นเยอะก็จะเป็นอย่างนี้
ครับ ที่พบ เดี๋ยวจะขออนุญาตเจ้าของสวนขออนุญาตพรมานี่หน่อยพรมานี่หน่อย
ครับ ครับ พ่อไปไหน
นะครับผมจะขออนุญาตถอนต้นนี้
ครับ
เพื่อจะให้เกษตรกรท่านอื่นๆหรือสมาชิก เราจะได้ดูหรือ FC ที่ติดตามทางช่องเกษตรโต Channel นะครับคุยเฟื่องเรื่องเกษตรกับรายการของผมนะครับคุยเฟื่องเรื่องโกโก้จะได้เห็นว่า ต้นแบบนี้คือรากมันไม่เดิน ต้นมันถึงเป็นแบบนี้แคกแกลนอย่างเงี้ย นะครับปัญหาเกิดจากเชื้อรา ในระบบราก นะครับ ฟันธงได้เลยว่าต้นนี้เชื้อราแน่นอนนะครับพอลองถอนขึ้นมาดู พี่น้องเราจะได้เห็น ยอมทิ้งเลยนะพรนะ
ครับครับ
นะครับ น่าเห็นไหมฮะ
นั่นไง
เห็นไหมครับรากไม่ไปไหนมาไหนเลยนะครับรากแก้วก็ไม่มีก็มีก็ไม่มันไม่โอเคนะครับอันนี้เราควรจะเอาไปทำลายซะ
ครับ
เผาไฟหรือเอาไปทิ้งไกลๆเพื่อน นะครับปัญหาเชื้อราพวกนี้มันสามารถติดต่อกันได้นะครับต้นสู่ต้นต้นสู่ต้นได้นะครับต้นนี้อาจจะเป็นพาหะนำไปสู่ต้นอื่นๆก็ได้นะครับฝากติดตาม หลังจากเราถอน ต้นโกโก้ที่เกิดปัญหาเชื้อราเมื่อกี้นี่ไปนะ เราก็ให้เกษตรกร ขุดดินตรงนี้ขุดหลุมตรงนี้ ลึก50เซนกว้าง50เซนเนี่ย ขุดเลยแล้วเอามาตากไว้ เอาดินด้านล่างเนี่ยขึ้นมาตากไว้สัก5วันถึง7วันแดดร้อนๆอย่างเงี้ยเชื้อรามันก็ จะตาย นะครับเราก็ ถ้ามีไบโอพลัสเอาไบโอพลัส ถ้าไม่มีไบโอพลัสเราเอาปูนขาว โรยเลย แล้วทิ้งไว้อย่าเพิ่งปลูกทันทีทันใดไม่ใช่ว่าวันนี้ถอนพรุ่งนี้ขุดหลุมปลูกเลยเดี๋ยวมันก็เจอปัญหาอีกนะครับทิ้งไว้สัก5วันถึง7วันแล้วเราค่อยเอาต้นกล้าใหม่มาซ่อมมาปลูก นะครับมันก็จะไม่เกิดปัญหา แบบต้นเมื่อสักครู่นี้ นะครับการทำเกษตรหรือการปลูกโกโก้ไม่ใช่ปลูก100ต้นจะให้ดีทั้ง100ต้นเป็นไปไม่ได้นะครับปลูก100ต้นมีเสียหายต้น2ต้น3ต้นก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้ว นะครับฝากให้คุณผู้ชมติดตามในคลิปนี้ติดตามในช่อง YouTube แห่งนี้นะครับเกษตรโต Channel นะครับ 0896390335 เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นก่อนว่ายังพอจะมีอีกไหม ครับคุณผู้ชมครับ หลังจากผมพาดูแปลงนี้5ไร่ที่หมูสี เขาใหญ่ปากช่องแห่งนี้แล้วนะครับคงจะได้รู้ปัญหาว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างและก็ต้นที่พร้อมติดดอกออกผลเป็นยังไงบ้างคงจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องนะครับเกษตรกรที่ดูรายการคุยเฟื่องเรื่องโกโก้คุยเฟื่องเรื่องเกษตรกับผมโตวรามิตรในช่องทางเกษตรโต Channel นะครับบางกระแสบางช่วง อาจจะมี ลบบ้างกับโกโก้แต่ทางผมไม่มีปัญหานะครับเราเดินหน้าในการส่งเสริมปลูกโกโก้ทั่วฟ้าเมืองไทยไม่ต้องกลัวนะครับเราคัด เลือกนะครับ โกโก้ที่มีคุณภาพสู่ตลาดโลกเพราะว่าทุกวันนี้ยิ่งมีศึกเหนือเสือใต้ นะครับรบกันยิงกันเขาไม่มีโอกาสผลิตอาหารแต่บ้านเราเมืองไทยของเรานั้นมีโอกาสผลิตอาหารนะครับเราจะส่งเสริมให้ โกโก้นี้เป็นสินค้าส่งออกให้ได้ในโอกาสต่อไปสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับเอาไว้พบกันคลิปหน้ามีโกโก้ที่ไหนพบกับผมที่นั่นโกโก้มีปัญหาที่ไหนติดต่อผมครับ 0896390335 สวัสดีครับ